เอาเลยครับผมทุกคนเลยนะครับกับผม PewDiePie ใช่ปะวะ
Hi is my is PewDiePie.
Hello everyone, my name is PewDiePie.
Have gone rest.
How's it going on guys? My name is PewDiePie.
ใช่
PewDiePie แล้วหนาวะโอเคครับตอนนี้เราอยู่กันใน map เผามัน คุณนุ้ยจะเลือกชุดสีอะไรครับชมพูกับดำผมเลือกดำ
มันมีชุดตรงไหนวะเนี่ยมึงหยิบตรงไหน
นี่ไงนี่ไงมึงก็หยิบดิ ชุดชมพูชุดมึงเลย
ไหนวะ
นี่ มึงเห็น armor stand ไหม
ไหนกูไม่เห็นจริง
ๆไม่เห็น armor stand เหรอ
ไหนอะไม่เห็น
เอาชุดไปชุดไปชุดไป
เดี๋ยวให้ดูกล้องเดี๋ยวกูดู cam กูเลยก็ได้ไม่เห็นจริง
ๆเอา คุณนุ้ยมันสลับกันผมมาเป็นคนหนีครั้งเนี้ยและคุณนุ้ยเป็นคนเผาผม
อ้าว
ลาวาอยู่ในกล่องของคุณนุ้ยคุณนุ้ยต้องหยิบมาแล้วเผานี่จบอะ
เผาไอตรงที่กูยืนอยู่ใช่ไหม
เผาทุกที่เลยอะจุดไหนที่มึงวางลาวาได้มึงวางให้หมดเลยอะ
ได้เลยอันนี้มันมี command อย่าง step on here for game mode creative โอ้โห โอ้โหโอ้โหจัดเลย
อย่าทำร้ายกันเลย
มึงตายแน่ทาน
จะมึงทำอย่างนี้ด้วยคุณนุ้ย
ไม่ถามปุ่มมันบั๊ก
ปุ่มบั๊กเหรอ โอ้เหรอ ดอก
กูขอเห็นหน้ามึงหน่อยตอนที่มึงโดนกูเผาไหม้ไป กูเริ่มโรคจิตขึ้นมาแล้ว
บอกเลยอะก็แค่พวกลาวาแค่นั้นมันทำอะไรไม่ได้หรอก <laughs> อ่อนหัดนะ
ขอดูใกล้ๆนะครับมาติดตาม
ฝึกมาใหม่ไปน้อง
เหรอ ไม่รอดแน่ ตึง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 กูบอกแล้วไม่รอดไม่รอดแน่นอน
พูดใหม่ว่าใครจะรอดหรือใครจะไม่รอดฮะไอ้หนู ไอเด็กน้อยแกทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเจ้าหนู กูไม่วันตายไงมึงดูดิ กูยังไม่ตายเลยหนุ่ยอะไรเนี่ยทำได้แค่นี้เหรอ
ใครอยู่ได้นานกว่ากันมาอย่างเงี้ยดีกว่า มันเป็นหลุมตรงกลางมาถามเออใช่เป็นหลุมตรงกลางเนาะ ไอ้ถามข้างหลังข้างหลัง ตืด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 เอานะครับผม เฮ้ย เฮ้ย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 
บอกแล้วว่าให้หมด
อาจจะ
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ไปเกินไปเกินไปเกินมึงไม่น่ารอดแล้ว เฮ้ย
บอกแล้วไงนุ้ยแค่เนี้ย
อ้าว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 ไฟไฟไฟตีไฟดีครับรออะไรครับ
ตีไฟไม่ได้ตีไฟไม่ได้เกมสองตีไฟไม่ได้
อ้าว
กูต้องตายแล้วนุ้ย แต่ว่าก็หยุดนานอยู่นะ
Rest in peace Good luck lava escaper
พร้อมยังนุ้ยพร้อมยัง
กูพร้อมแล้วกูพร้อมทุกเมื่อ
พร้อมแล้วนะ
พร้อมทุกเมื่อ
พร้อมนะ <laughs> นี่เวลาที่จะฆ่าคนแล้วล่ะ
<laughs>
มันรู้สึกสะใจอย่างนี้นี่เอง
อยากเห็นสภาพด้านบนแล้วสิ
โอ้ย
เฮ้ยมันไหม้มาแล้ว
เห็นแล้วเองจะสบายเลยอะนุ้ย
โอ้โห จะอยู่นานกับมึงให้ดูเลย อ๋อ
ให้หมด
มันมีวิธีโกงอยู่เว้ยไทม์
อะไร
ตอนมันไหม้อ่ะมันมี command block อยู่ข้างล่างไงนั่นแหละ
ไม่เว้ยห้ามอยู่ command block
อ่ะได้กูขอกดเพื่อกันชัวร์กันชัวร์กันเนิร์ด
โอ้ยได้แค่นี้เองเหรอนุ้ย อ่อนแอจังเลย
อ่อนแอ อ่อนแอก็แพ้ไป
เนี่ยน่าผิดหวังจริงเลยนะที่ได้แค่เนี้ย ต้องบอกว่าผิดหวังแรงเลยนะเนี่ย
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า ไม่หรอก
โอ้ตอนนี้ผิด
ไม่หรอกกูผิดหวังกับเสื้อกูเนี่ย กูผิดหวังกับเสื้อกูเนี่ย
<laughs> จะพูแจ๊อะไรเหี้ย
เฮ้ยปิงปิงปิง ปิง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 
มันเริ่มลงมาแล้วสิ ใกล้ถึงเวลาจบแล้วล่ะนุ้ย เหมือนได้แค่นี้แหละ
รู้สึกเหมือนกูจะอยู่นานกว่ามึงอะ
อ๋อเหรอให้พูดใหม่อีกรอบนึงได้ไหม
ถ้ากูไม่ตายนะทาง กูผิดหวังกับเสื้อกูมาก ไอ้เหี้ย ไอ้สัส
ไม่ได้ทำนะกูเกมบท3อยู่
โอ้ โอ้
ผิดหวังจังเลย โอเคครับผมสำหรับแบบนี้เนี่ยต้อง
ทีพีกูไปกันมึงจบไปกันแล้ว
โอเคโอเค
เออ ทีพี
โอเคสำหรับแบบนี้นะครับต้องจบไปด้วยก่อนนะครับผมนะฮะใช่ไหมคุณนุ้ย
ครับ
โอเคครับแล้วเจอกันในแบบหน้าครับผม See you again เจอกันครับ bye เรื่องไป check out ช่องคุณนุ้ยใต้ description ด้วยนะครับผม โอเคครับผมเจอกันครับ bye
อย่าลืมเป็นเบาหวานนะฮะ
เอาเลยวะ อย่าลืมประจำไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย